สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการซ่อมตู้ชาร์จนะครับ ลูกค้าแจ้งว่านะครับ ตู้ชาร์จนะครับชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็สภาพเครื่องก็ตามที่เห็นเนาะ ลูกค้าก็ได้ยกเครื่องมาสภาพนี้เลยนะครับ ดูจาก สายตาเบื้องต้นนะครับ เครื่องเหมือนผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ เครื่องเหมือนผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ จุดสังเกตอีกจุดนะครับ ก็คือ ฟิวส์นะครับอันนี้คือฟิวส์นะครับ อันนี้คือฟิวส์นะครับฟิวส์มี 2 ตัวนะครับ ก็คือฟิวส์ตัวนี้กับฟิวส์อันนี้คือฟิวส์นะครับ ฟิวส์มี 2 ตัวนะครับ สายฟิวส์นะครับสายฟิวส์นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ได้สองเส้นนี้ได้ต่อกันรวมมันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ฟิวส์ตัวล่างนะครับ ไม่มีผลเลยนะครับ เหมือน ได้ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับทำการต่อตรงนะครับ ก็คือสายแดงตัวนี้มันต่อรวมกันอยู่นะครับเนี่ยสายแดง2เส้นนี้มันต่อรวมกันอยู่นะครับ จริงๆสายแดง2เส้นนี้สายแดงเส้นใดเส้นหนึ่งอ่ะมันต้องมาต่ออยู่ด้านล่างนะครับ มันจะมี รอยต่อตรงนี้นะครับ ถึงจะถูกต้องนะครับ แต่อันเนี้ย เอามาต่อรวมกันแล้วนะครับ ก็คือเราซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนก็ไม่มีผลนะครับอันนี้คือเป็นเครื่องสภาพที่ผ่านการซ่อมมาเนาะ ส่วนฟิวส์ด้านบนนะครับฟิวส์ด้านบนนะครับ วงจรปกตินะครับ วงจรปกติ นะครับ เดี๋ยวลองเช็คฟิวส์ดูหน่อยเนาะ เดี๋ยวเช็คฟิวส์ดูหน่อย เช็คฟิวส์ ดูหน่อยเอาด้านล่างก่อนแล้วกัน ฟิวส์ด้านล่างครับ ก็ ฟิวส์ด้านล่างก็เหมือนมีการช็อตแล้วแหละ จริงๆอ่ะฟิวส์ด้านล่างตัวเนี้ยเราซื้อมาเปลี่ยนก็ไม่มีผลนะเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมเขาต่อตรงมาแล้วนะครับ ไม่มีผลนะครับ แต่ถ้าเครื่องของลูกค้านะครับ เครื่องที่มันเป็นสภาพปกตินะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็ลองทำการซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนดูก่อนเนาะ ก่อนที่ทำการซื้อฟิวส์เราก็ต้องดูขนาดฟิวส์ก่อนนะว่าฟิวส์มีขนาดเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวอย่างเช่น ในเครื่องนี้ครับเนี่ยมันก็มีเขียนบอกครับฟิวส์ขนาด 20 แอมป์ นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับฟิวส์ขนาด 2 แอมป์นะครับ ก็ ทำการซื้อฟิวส์ให้ตรง ตามค่าตรงนี้นะครับ อันนี้ฟิวส์ด้านบนนะครับ อันนี้เห็นไหมลูกค้าก็ได้ทำการแปลงนะครับ แปลงโดยการเอาสายไฟนะครับสายไฟทองแดงอ่ะ เอามาต่อเป็นไส้ฟิวส์ไว้นะครับ ตัวนี้คือถ้าช็อตก็ไม่มีผลเนาะก็เหมือนต่อตรงเช่นเดียวกันนะ โอเค ประกอบไว้ก่อน แต่ถ้าเป็นเครื่องของลูกค้านะครับที่เป็นสภาพเครื่องปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับวิธีการเช็คขั้นตอนแรกก็คือเช็คฟิวส์นะเช็คฟิวส์อย่างที่บอกไปว่าฟิวส์ขาดไหมถ้าฟิวส์ขาดเราก็ซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนนะครับถ้าเราซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนแล้วมันยัง ใช้ไม่ได้นะเราก็จะมี step วิธีการเช็คต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมประกอบแป๊บนึง โอเค step แรกคือเช็คฟิวส์นะเช็คฟิวส์ก่อนเช็คฟิวส์ ถ้าเราซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนแล้วนะครับสองตัวนี้ซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนแล้วถ้าฟิวส์มันขาดนะซื้อมาเปลี่ยนแล้วแล้วมัน แล้วเราลองใช้ตู้ชาร์จดูแล้วมันใช้ไม่ได้ขั้นตอนออกมานะครับเราก็จะเช็คนี่ครับ สายชาร์จนะครับ สายชาร์จ นะครับตัวหนีบขั้วแบตเตอรี่นะครับตัวหนีบขั้วแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ เช็คตรงนี้นะครับนี่เช็คตรงนี้ นี่ครับเช็คตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีนะครับ โทรศัพท์ช่างราคาแพงจัดภาพเลยถ่ายไม่ค่อยชัดเนาะ โอเค พยายามจินตนาการตามแล้วกันนะครับถ้าภาพไม่ชัดนะครับก็คือเช็คตรงนี้นะครับเช็คตรง สายไฟนี่ครับสายไฟครับ สายไฟตรงเนี้ยถ้ามันมีเขาเรียกว่ามีสากเกลือหรือว่ามีขี้เกลือนั่นเองนะครับมีสากเกลือมีขี้เกลือนะครับ มันก็จะทำให้ไฟอ่ะจากสายไฟตัวเนี้ยไหลผ่านมาที่ตัวหนีบไม่ได้นะเพราะฉะนั้นวิธีการซ่อมคือเราต้องตัดสายไฟตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็แกะเนี่ยแกะตัวเนี้ยที่มันหนีบสายไฟออกอ่ะแกะอ้าออกอ้าออกอ้าซ้ายอ้าขวาออกนะครับแล้วทำการขัด ตัวเนี้ยให้มันสะอาด นะครับให้มันสะอาดให้มันใสเลยนะครับพูดง่ายๆคือขัดให้สากเกลือมันออกนั่นเอง นะครับเพราะว่า ถ้ามันมีสากเกลือไฟมันจะวิ่งจากสายไฟมาตรงนี้ไม่ได้ครับตรงนี้อาการเป็นบ่อยมากนะครับเครื่องชาร์จที่เอามาซ่อมไม่หลายเครื่องเป็นบ่อยมากนะลองแกะซ่อมดูเองนะครับจะได้ไม่หมดตังค์เนาะ โอเค ทั้งสองขั้วนะครับขั้วนี้ด้วยขั้วลบด้วยก็คือสายสีดำนะครับ แกะเอานะครับ โอเค หลังจากนะครับเราทำความสะอาดทั้งสองขั้วเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ลองทำการเช็คเครื่องชาร์จใหม่นะครับก็ลองทำการชาร์จดูว่าเข้าไหม ถ้าชาร์จเข้าก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าชาร์จไม่เข้านะครับก็มาเช็ค step ต่อไปนะครับก็คือ step นี้ step ตัวนี้นะครับอันนี้เรียกว่ามันเป็น selector นะครับเรียกขนาดโวลต์นะครับ6โวลต์12โวลต์18โวลต์24โวลต์นะครับอันนี้คือเลือกเป็นการเลือกแรงดันนะครับแรงดันไฟฟ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นการเลือกกระแสเนาะ คนใช้ตู้ชาร์จก็จะเข้าใจอยู่แล้ว นะครับ โอเคนะครับถ้าเราเปลี่ยนฟิวส์แล้ว เราก็ ทำการขัดสายไฟตรงนี้ ให้มันทำการขัดขั้วสายไฟตรงนี้ให้มันสะอาดนะครับ แล้วมันยังชาร์จไม่ได้ครับ step ต่อมาก็จะมาเช็คตรงนี้นะครับ นี่ด้านหลังนี่เลย โอเคเอาเป็นว่าเนี่ยขั้วข้างหลังนะครับ บางทีมันก็จะเป็นสากเกลือเหมือนกันโอเคเห็นแล้ว มันก็จะเป็นสากเกลือเหมือนกันนะตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้มันจะเป็นสากเกลือนะครับบางทีมันจะเป็นดำๆเป็นสากเกลือเราก็ต้องเอากระดาษทรายขัดนะตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นสากเกลือมันเป็นดำ แรงดันไฟฟ้าก็จะวิ่งผ่านไม่ได้นะครับ ขัดทุกจุดเลยนะตรงนี้มันจะมีหลายจุดเลยเนี่ยมีหลายจุดเลยตัวล่างด้วยนะ ตัวล่างนี้ด้วยเนี่ย ขัดให้หมดเลย ไหนเห็นไหม ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ ขัดให้หมดเลยครับ หลังจากเราทำการขัดเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับทำการลองตู้ชาร์จใหม่นะ ทำการลองตู้ชาร์จใหม่ว่าตู้ชาร์จเนี่ยสามารถชาร์จเข้าไหมนะครับ โอเคนะครับถ้าเราทำการซ่อมเปลี่ยนฟิวส์แล้ว ทำการ ขัดขั้วแล้วต่อสายไฟตรงขั้วนี้ใหม่แล้ว แล้วก็ทำการ ขัด หน้าสัมผัส ตรง selector เรียบร้อยแล้ว แล้วตู้ชาร์จยังใช้ไม่ได้อีกนะครับเรามาดูจุดนี้ต่อเลยครับ นี่ครับ ไดโอดบริดจ์นะครับตัวนี้ก็อาการเสียก็เป็นบ่อยนะครับเป็นบ่อยเลยทีเดียวนะครับ เช็คตัวนี้นะครับว่า มันเสียไหมนะครับเนี่ยไดโอดบริดจ์เนี่ยบางทีเนี่ย ลูกค้านะครับบางที คนส่วนใหญ่เวลาลองเรียกว่าเวลาลองไฟอ่ะ เนี่ยเวลาลองไฟอ่ะลองไฟตู้ชาร์จอ่ะชอบทำอย่างนี้กันอ่ะ เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วไฟมันจะแลบนะครับบางทีถ้าเราแช่นานเกินไปอ่ะแช่นานเกินไป แล้วเราทำการต่อตรงเนี้ย ทำการต่อตรงเนี้ย แช่นาน เราทำการเคาะตรงเนี้ยแช่นานเกินไปแล้วทำการต่อตรงเนี้ย มันไม่มีฟิวส์ให้ตัดไอตัวนี้ก็เลยช็อตเลย นะครับตัวไดโอดบริดจ์ตัวเนี้ยก็เลยช็อตนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คไดโอดบริดจ์นะครับว่ามีวิธีการเช็คไงบ้างเนาะ โอเค ไดโอดนะครับตัวที่เสียนะครับโดยใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มในการเช็คนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะว่าไดโอดตัวที่เสียกับไดโอดตัวที่ดีเนี่ย มันวัดแล้วมันแตกต่างกันยังไงเนาะ โอเคอันนี้เป็นไดโอดตัวที่เสียนะครับ ตัวนี้เป็นไดโอดตัวที่เสียนะครับมันก็จะมี ขั้วบวกเขียนบอกอยู่นะครับอันนี้คือเป็นขั้วบวกนะครับคือฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับนั้นฝั่งตรงนี้เป็นขั้วบวกฝั่งตรงข้ามขั้วบวกก็เป็นขั้วลบก็คือตรงนี้เป็นขั้วลบตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวกแล้วก็วางให้ตรงตามตำแหน่งของ โครงสร้างนะครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกฝั่งตรงข้ามก็เป็นขั้วลบนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวกตรงนี้เป็นขั้วลบครับอันนี้คือบวกบวกคือตรงนี้นะครับลบอันนี้ลบนี่คือลบ โอเคนะครับส่วนการตั้งย่านวัดก็เหมือนเดิมก็คือตั้งที่x 100นะครับแล้วก็ทำการปรับ zero ohm ให้เรียบร้อยนะครับที่0นะครับปรับที่0 โอเคนะครับ อันนี้บวกนะครับ อันนี้บวกนะครับ อันนี้ลบนะครับ แดงบวก ดำลบนะครับ เพราะนั้นอันนี้เราจะวัดขั้วบวกก่อนครับขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ วัดขั้วบวก อันนี้ขั้วลบ วัดปุ๊บ ไดโอด ถ้ามันปกติครับ มันต้องวัดแล้วขึ้นครั้งหนึ่ง แล้วไม่ขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ แล้วในการขึ้นของเข็มมิเตอร์นะครับ มันไม่ใช่ขึ้นจนสุดนี้นะครับ มันต้องขึ้นประมาณนี้ นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ลองสลับขั้วดู ตรงนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้คือบวก อันนี้ลบ บวก ลบ ขึ้นนะครับ ถ้าเราสลับขั้วมันต้องไม่ขึ้นแสดงว่าขั้วนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้คือ วัดแล้วต้องขึ้น สลับขั้วมันต้องไม่ขึ้น ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ใช้ได้เรามาวัดตัวไดโอดตัวนี้ตัวถัดไปครับ เราจะวัดตัวไดโอดตัวนี้ก่อนก็ได้ หรือตัวนี้ก่อนก็ได้ หรือตัวนี้ก่อนก็ได้ หรือตัวนี้ก่อนได้ครับ อยู่ที่ ความถนัดเราเลยนะครับ ต่อมาเราจะวัดตัวนี้นะครับอันนี้คือ ฝั่งนี้เป็นบวกใช่ไหมครับอันนี้เป็นบวก ฝั่งนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวกนะครับ ก็ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นบวก บวก อันนี้เป็นลบนะครับปึ๊บ ถ้ามันขึ้นประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สลับขั้วมันต้องไม่ขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ อย่างนี้ขึ้น ถ้าสลับอย่างนี้ต้องไม่ขึ้น อย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ขึ้น สลับขั้วมันต้องไม่ขึ้น อย่างนี้ใช้ได้นะครับ อย่างนี้ขึ้น อย่างนี้ขึ้นใช่ไหมครับ สลับอย่างนี้มันต้องไม่ขึ้น อย่างนี้ขึ้น สลับมันต้องไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ใช้ได้ นะครับ ในตัวต่อไปก็เช่นเดียวครับ คือตัวนี้นะครับเริ่มจากลบกันลบอยู่ฝั่งไหนครับ อันนี้คือลบนะครับ ลบ ลบ ในตรงนี้ก็เป็นบวกครับตรงนี้ก็เป็นบวก ตรงนี้ต้องเป็นลบ อันนี้ขึ้น สลับขั้วมันต้องเป็นไงครับ ไม่ขึ้นนะ สลับ อันนี้มันขึ้นเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ลบ ลบ อย่างนี้ขึ้น สลับมันต้องไม่ขึ้นนะครับ อย่างเงี้ย ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่ามันเสียแน่นอนนะครับ ไม่ต้องวัดต่อเลย นะครับ เพราะว่าไดโอด ถ้ามันปกติมันต้องวัดแล้วขึ้น1ครั้ง แล้วก็ต้องไม่ขึ้น1ครั้ง แต่อันนี้มันขึ้นทั้ง2ครั้งเลยเห็นไหมครับ อย่างนี้ก็ขึ้น นะครับ แดงอยู่ด้านนี้ ดำอยู่ด้านนี้มันขึ้นย้ายแดงมาด้านขวาบ้าง อย่างนี้ก็ขึ้น แสดงว่ามันช็อตแล้วนะครับ อันนี้คือขั้วนี้ช็อต นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้บ้างช็อตไหมลบ อันนี้ลบใช่ไหมลบ อันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นบวก อย่างนี้ขึ้น สลับขั้วต้องไม่ขึ้นนะครับ อย่างนี้ใช้ได้ นี่ลบขึ้น สลับขั้วต้องไม่ขึ้น ลบขึ้น ลบขึ้น สลับขั้วต้องไม่ขึ้น อย่างนี้ใช้ได้นะครับ นะครับแล้วตัวสุดท้ายครับคือตัวนี้นะตัวนี้ บวกตรงไหนบวกตรงนี้ ลบก็ตรงนี้ เห็นไหมขึ้นศูนย์เลยอย่างนี้คือช็อตเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นขึ้นศูนย์ในช็อตมันศูนย์เลยมันช็อตอ่ะสลับขั้วมันก็ สลับขั้วแล้วมันก็ขึ้นอีกช็อตแน่นอนเปลี่ยนครับอย่างนี้เปลี่ยนแน่นอนนี่คือเป็นอาการของไดโอดตัวที่เสียนั่นเองนะครับ นี่คือเสียแต่ถ้าเป็นดีใช่ไหมอันนี้เป็นขั้วบวกครับถ้ามันดี อันนี้เป็น ลองเปรียบเทียบดูนะลองวัดเปรียบเทียบดูนะ อันนี้คือขั้วบวกขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้คือขั้วบวกนะครับ วัดดู เห็นไหมขึ้น สลับเดี๋ยวผมสลับสายนะมันต้องไม่ขึ้น อย่างเงี้ยใช้ได้นะครับตัวนี้บ้าง ตัวนี้นะครับบวกนะครับ ตัวนี้คือลบ ขึ้น แต่มันขึ้นศูนย์เลยเราก็รู้ตั้งแต่ทีแรกว่ามันขึ้นศูนย์คือมันช็อตปกติมันต้องขึ้นอย่างนี้ประมาณนี้มันถึงจะใช้ได้อันนี้ขึ้นศูนย์เลยไหม ช็อตแน่นอนสลับขั้วมันต้องไม่ขึ้น แต่มันดันขึ้นอีกก็แสดงว่ามันช็อตเห็นไหม คือตัวนี้เสียตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้เสียเนี่ยถ้าดีมันจะเป็นอย่างนี้ ขึ้นเห็นไหมขึ้นมันไม่ขึ้นมาที่ศูนย์นะมันขึ้นมาประมาณนั้นถือว่าใช้ได้ สลับขั้วมันต้องไม่ขึ้น อย่างนี้ใช้ได้ แต่เนี้ยวัดแล้วมันขึ้นเลยไปที่ศูนย์เลยนะคือช็อตแน่นอนซื้อเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้ ก็ จบการวัดมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับคือสรุปง่ายๆคือวัดแล้วมันต้องขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยนะขึ้นครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่ขึ้นครั้งหนึ่งถึงจะดีนะครับถึงจะปกติถึงจะใช้ได้นะครับแต่นี่คือวัดแล้วครั้งหนึ่งขึ้น แล้วขึ้นไปศูนย์เลยช็อตแน่นอนเราวัดอีกครั้งหนึ่งก็ยังขึ้นอีก ช็อตแน่นอนไม่ต้องวัดต่อเลยครับซื้อตัวนี้เปลี่ยนใหม่ ก็จบการนำเสนอ การใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มเช็คไดโอดบริดจ์ว่าดีหรือเสียนั่นเอง